สวัสดีครับ พบกับช่อง Series nine Firearms นะครับ สัปดาห์นี้ผมจะมาแนะนำไฟฉายติดปืนอีกตัวหนึ่งนะครับ สัปดาห์ก่อนนะครับ คลิปก่อนๆเนี่ยผมได้รีวิวตัว Olight นะครับ baldr อาร์ แอล mini นะครับ ก็เป็นรุ่นกลางนะครับ ก็ที่ผมใช้ติดกับปืนปืน Glock นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่ใช้ได้ดี วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งครับ เป็น รุ่นน่าจะน้องสุดนะ ก็คือรุ่น baldr PL mini นะครับ เป็นไฟฉายติดปืนที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ราคาคุ้มค่าแน่นอนครับ ก็อย่างตัวอย่างคลิปนะครับที่ผม ทำให้ดูนะครับ ก็ปืนกระบอกนี้นะครับ เป็นปืน compact นะครับที่ใช้ป้องกันตัวนะครับ เนื่องจากแมกกาซีนเนี่ยบรรจุได้ถึง สิบเก้า นัดนะครับ แล้วก็มีขนาดกระทัดรัดนะครับ ก็ผมเอาไฟฉายเนี่ยมาติดตรงรางพิคาทินี่นะครับ บริเวณ ตรงคางเนี่ย ซึ่งก็ติดได้พอดีเลยนะครับ ตรงหน้าก็เสมอนะครับ ไฟฉายตัวนี้นะครับ มีข้อดีก็คือ เอ่อมีให้ความสว่างถึง หกร้อย ลูเมนนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใช้ได้ หกสิบ นาที ซึ่ง ผมลองเอามาใช้ส่องบริเวณบ้านนะครับ ก็ ระยะประมาณ สิบ เมตร สิบห้า เมตรเนี่ย อันนี้เราส่องแล้วเราก็เห็นเป้าหมายชัดเจนนะครับ แต่ว่าโอเค ถ้าใครมีสวนหรือบ้านที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ ก็ต้องใช้ไฟฉายรุ่นที่สูงขึ้นนะครับ อาจจะเป็นตัว baldr S นะครับ ที่เป็นตัวตัวท็อปของเขานะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยข้อดีมันคือความคุ้มค่าครับ มันมันคุ้มมาก เพราะว่าราคา สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกโปรโมชั่นท้ายคลิปนะครับ เดือนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็ตัวพี่ใหญ่พี่ใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือ baldr S เนี่ย ก็มีความพิเศษ ตรงที่เขาออกรุ่นใหม่มาเป็นเลเซอร์สีฟ้านะไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับ และตัวนี้ก็คือเป็นตัวเล็กสุดฟีเจอร์ ง่ายๆนะครับ basic เลยก็คือเปิดกับปิดนะครับ ถ้าเรา กดค้างก็จะเปิดนะครับ ปล่อยก็ปิดนะครับ แต่ถ้ากดสั้นๆนะครับ ก็จะเป็นการเปิดค้าง กดอีกทีก็จะปิดนะครับ ก็ใช้งานง่ายแค่นี้แหละไฟฉาย <laughs> ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อน แต่แน่นอนข้อดีที่ถอดมาก็คือเรื่องการชาร์จแม่เหล็กครับ เราเอาที่ชาร์จเนี่ย นี่ปกติผมจะเสียบกับ power bank ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่ชาร์จแม่เหล็ก ที่ชาร์จแม่เหล็กก็จะมีสีนะครับเป็นถ้าเกิดเต็มก็จะเป็นสีเขียว ถ้าเกิดตอนชาร์จอยู่ก็จะเป็นสีแดง ก็สะดวกดี เวลาผมไว้บางทีก็เอาไว้คู่กันแบบนี้ ทั้ง power bank ทั้งปืน เวลาเราจะใช้ มันก็พร้อมใช้มีไฟเสมอนะครับ ไม่ต้องคอยกังวลว่าแบตมันจะหมด โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันอีกทีดีกว่านะครับ ไฟฉาย Olight baldr PL mini 2 หรือ mini สอง ตัวนี้นะครับ ก็มาในกล่องกระดาษนะครับ ภายในก็มีไฟฉาย มีสายชาร์จแม่เหล็กให้นะครับ แล้วก็คู่มือพร้อมกับตัวล็อกคางรางกับรางพิคาทินี่นะครับ โอเค การติดตั้งง่ายนิดเดียวนะครับ ก็ ปลดล็อกนะครับ ไฟฉายแล้วก็ ทาบ เอาตำแหน่งตัวล็อกให้ตรงกับรางพิคาทินี่นะครับ กดเพื่อให้ขยายนะครับ จากนั้นก็ปรับระดับให้ตรงนะครับ แล้วก็บิดล็อก เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือ กดติดปล่อยดับ หรือกดค้างแล้วก็ปล่อยก็จะติดค้างนะครับ กดอีกทีก็จะปิดนะครับ มาพร้อมกับสายชาร์จแม่เหล็กนะครับ จะมีไฟสถานะบอกนะครับ ถ้าเกิดกำลังชาร์จอยู่ก็จะเป็นสีแดง ถ้าเต็มแล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องแบตเตอรี่จะหมดนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นวันที่ ยี่สิบห้า เวลา สองทุ่มนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เวลา สิบนาฬิกานะครับ ก็มีโปรโมชั่นลดพิเศษนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ราคาเต็มเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะแค่ราคาเดิมก็ไม่แพงแล้วนะครับ ก็ยังลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ ราคา สองพันสามร้อยสี่ บาทนะครับ ทั้งสีดำและก็สีแทนนะครับสำหรับปืนบางคนที่เป็นสี เอฟ ดี อี นะครับ ก็จะเหมาะกัน แล้วก็อันนี้คือถ้าซื้อเดียวๆ แต่ว่าถ้าซื้อกับชุดสุดคุ้มนะครับ ก็จะมีไฟฉายตัว ไอ ห้า ที นะครับ อันนี้จะทำโปรโมชั่นลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เพิ่มมาอีกประมาณ สามร้อย บาท ก็จะได้ ไฟฉายอีกตัวหนึ่งในราคาสุดคุ้มคู่กันเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วตัวรุ่นอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็ยังมีจัดโปรโมชั่นอีกเยอะเลย ถ้าอย่างไรเนี่ยก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Olight Thailand นะครับ แนะนำนะครับ อยากได้ต้องอดใจซื้อในช่วงโปรโมชั่นนะครับ ราคาถูกคุ้มค่ามากๆเลย อย่างของเดือนที่แล้วเนี่ยครบรอบ สิบห้า ปีเนี่ย ผมก็จัดมาใส่กับ ซิก เอ็ม พี เอ็กซ์ ของผมเหมือนกัน ถือว่าลดราคาได้เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าอย่างไรเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดหรือลิงก์ไว้ใน description นะครับ ใครสนใจก็เชิญไปซื้อหากันได้ตามสะดวกเลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ